สวัสดีครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่โชว์รูม Isuzu ตะวันออกชลบุรีครับสาขาบอวิน ตอนนี้ผมอยู่กับรถ นี่ Isuzu Mu X ครับ นี่นะก็ เดี๋ยวพอดีว่าทาง Isuzu ตะวันออกชลบุรีเนี่ยจะมีงาน คนรัก Isuzu นะครับผมเขาก็รวมพวกรถ Isuzu แต่งซิ่งในบ่อวินมาที่งานนี้แล้วก็เหมือนเป็นงานเปิดตัว Isuzu Mu X ไปในตัวด้วย ผมก็พี่เก้ก็ชวนมาให้มาช่วยเป็นพิธีกรในงานนิดๆหน่อยๆนะก็พอดีว่ามาเจอ Mu X ก็เลยขอถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า Mu X ใหม่ มีอะไรบ้าง นะ หรูหรานะ ใช้ได้เลยขึ้นไปดูข้างหลัง ก็ที่เห็นนะครับภายใน เป็นสีน้ำตาล ขึ้นมาแล้ว นี่ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแอร์หลัง แอร์อยู่ข้างบน ก็คนอื่นเขารีวิวไปแล้วมั้ง <laughs> เอาเป็นว่าผม มาในสไตล์ของผมนะคร่าวๆนิดๆหน่อยๆนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับครบนะฮะ หน้าปัดไมค์นะครับก็ มีเป็นรูปกราฟิกนะครับในการเปิดประตูเห็นไหม นี่ อันนี้เป็นจอนะครับ ชุดเกียร์ครับ นี่ภายในนะครับเป็น สีเดียวกับ ตัวเบาะเลยนะครับเบาะสีน้ำตาลนะ แล้วก็เฮ้ยลำโพงนี่ ข้างหลังมี tweeter ด้วยเหรอ แล้วข้างหน้า มีอ๋อข้างหน้ามีที่แผงประตูตรงนี้ ชิ้นหนึ่งนะ นี่อะไรนี่ ที่แขวนของ อันนี้เฮ้ย เจดมีปลั๊กไฟ220 โวลต์เลยนะครับอันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็น USB นะครับ เฮ้ยนี่เสียบปลั๊กได้ด้วยอ่ะ ออปชั่นครบมากๆ นี่ นะ ที่เปิดประตูหลังนี่เป็นไฟฟ้านะฮะ แต่ โอ้ ไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ของ Isuzu Mu X 2020 เบาะก็ดึงขาออกมาเนาะ ใต้นี้มีอะไร อ๋อใต้นี้ก็เก็บของได้อีกนะครับเป็นชุด กล่อง มี ตรงนี้มี220โวลต์อีกนะครับเป็นช่องนะนี่ก็เป็นที่แขวนของ น่าจะมีตัว บังอีกเนาะ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วย รู้สึก Mu X นี่เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ดูสิ นี่ ชุดเบรกมือของ Isuzu Mu X นี่เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ มีระบบออโต้โฮด้วยครับเวลารถติดเบรกให้เองอัตโนมัตินะ เจ๋งปะล่ะ กระจกมองหลังก็เป็นกระจกตัดแสงแล้วนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะไปดูฝั่งนู้นสิ เบรกหลังก็เป็นระบบดิสเบรกแล้วนะ ช่วงล่างหลังเป็น คอยสปริงแล้ว ไม่มีแหนบแล้ว มีที่เห็นมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ แล้วก็กล้องถอยมีแล้วนะฮะ นี่ไฟท้ายครับไฟท้าย อันนี้เป็นสเปคของคันนี้นะ คันนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ก็จะมีทั้งเครื่อง 1.9 แล้วก็ 3,000 นะครับของ Isuzu นะ แม็กก็จะมี 20 มี 18 มี 17 คันนี้เป็นล้อ 20 ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นตัวท็อปเครื่อง 3,000 แอร์นี่ 3 ตอนเลยนะครับบนเพดานนะมี แอร์ครบเลย 3 ตอน ระบบกุญแจก็เป็น keyless นะมีล็อกนี่เลย ล้อแม็กที่ให้ ขอบ 20 ครับพร้อมยาง 265 50 20 ได้มาเป็น Bridgestone นะ Dueler นะ พี่ๆเขาทำงานกันอยู่นะ จะเอารถขึ้นแล้วรู้สึกจะมี เชอรี่สามโคกมาล้างรถด้วย ผมไม่ใช่สายนี้ด้วยไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ คันนี้ก็ เป็นตัวใหม่อันนี้เขาโฆษณาว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้ก็ทางโชว์รูมแต่งแล้ว ที่เห็นมีแม็ก18ใส่ฝาคาร์บอนของมอนซ่าแล้วนะฮะ นี่น่าจะเป็นของจากยาย่าช็อป ก็จบไปแล้วครับขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก Isuzu นะครับวันนี้ก็ชวนผมมาร่วมงานด้วย ยังไงก็ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ YouTube Channel ของ Farr PitStop ด้วย วันนี้ไปละจะมีกิจกรรมอะไรดีอีกก็ รอติดตามกันครับขอบคุณครับ
Dancing, dance, dance, dance.